ไปเด้อจ้ามาพบพ้อกับช่องมูลมี พาแซ่บ Channel ดูบ่อย่างน้อยทั้งช่อง YouTube พี่น้องขอบพระคุณอย่างสูงพี่น้องเสียสละไปทำเวลาเข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณอย่างสูงพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำพี่น้องจากช่องนี้นะของคนเหมือนน้องของหน้าสั่งช่องนี้น้อยอยู่บนจอโซ่สำคัญมื้อนี้ยังคือเก่าพี่น้องเนาะวันไปใส่มาใส่อยู่พี่น้องเดี๋ยวแต่ไปอยู่เพิ่นจะ อันนั้นให้พี่น้องมาพี่น้องมามื้อนี้อย่างน้อยได้เมนูพี่น้องแกงไก่ใส่หมกแตงพี่น้อง แกงไก่ใส่หมกแตงเห็นหมกแตงอยู่สวนอ่อนๆงามๆพี่น้องได้แกงใส่หมกแตงแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินมาเด้อพี่น้องเด้อมาสดนำกันพี่น้องไหม หนาวน้ำหมอกพี่น้องน้ำหมอกลงแห้งได้หมกแตงก็หอมดีครับ น้ำหมอกลงแห้งพี่น้องเย็นน้ำหมอกมันครับ ตอนนี้กำลังแดดจ้าพี่น้องเมฆบ่มีพ่อก่อน สุดยอดเลยพี่น้อง จอจอจอ ไก่กับก้นกวนพี่น้องเดี๋ยวจัดการหมดอยู่ จอ เบิ่ง บักแตงพี่น้องมันล่มหลาย อันพันขาว ล่มหลายเป็นหน่วยงอๆ เขาดอกกระเดียพี่น้อง แต่หอมดี เป็นบักแตงอม ไปยังพ่อหญิง ซอ ซอ เอ้ย หมอกแฮงยามคืนอากาศเย็นพี่น้อง หมอกลงจัด สองคืนนะ พอดีฮั้วสวนถืกหมอกกันได้งามเด้อพี่น้อง ฮะ กินมา เท่านี้ เอา ซอ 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 โอ้ยเนาะ เบิ่งแน่น่ะ มันยืนเฝ้าคนอยู่ได้ฮะ เดี๋ยวปิ้งเป็นโตเด้อ กวนเด้อพี่น้อง ยามอย่างน้อยถ่ายคลิป มันก็มาเฝ้า มาเฝ้ามากวนไก่กันนะ เลิศคัก โซโซ อู้ มื้อนี้สุดยอดครับพี่น้อง แกงไก่ใส่หมากแตงอมพี่น้อง หมากแตงก็หอมหอม ผิดแต่หมากแตงมันล่ม บางหันพัดพี่น้อง แต่หน่วยบ่งาม ส่ำนี้ก็โอเคพี่น้อง หมากแตงบ้านเฮาปลอดสารพิษกว่าหมากแตงอยู่ในตลาดเพิ่น ในตลาดเขาเจ้า ในตลาดนี่เขาเด้งยาเขียว เพิ่นเด้งยาเขียวนี่ เขาใส่ถุงมือยางพี่น้อง เขาไปจับไปบาย กรอกใส่ถุงนี่ มือนี่เขียวปื้อๆ แล้วพี่น้อง โอ้ หมากแตงบ่พัก พี่น้อง คือกัน เขียวมือ มืออันตรายกินแต่ก็ล้างดีๆเพียงเด้อแช่น้ำจัก2 ชั่วโมง เพราะว่าอย่าว่าคนเฮามันเป็นไปพี่น้องเป็นเกิดโรคเกิดภัยด้วยนึกว่าเป็นมะเร็งนึกว่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่น้องย้อนสารพิษเราทำร้ายตัวเองเพียงเนาะคนเฮามักง่ายเกินไป ปลูกกินเองเจ้าของพี่น้องแบบธรรมชาติธรรมชาติ นี่อย่างน้อยจะลาไปก่อนเพียงแล้วครับพี่น้อง มักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe พี่น้องจากช่องน้อยๆของคนนอกๆของหน้าสั่งสอนน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์พี่น้องเนาะ รักษาสุขภาพพี่เพิ่งเด้อแดดมันแดดสองมื้อเด้อพี่น้องก็น้ำหมอกลง2 คืนนี่ล่ะแต่เมื่อคืนนี่ลงแห้งจัดพี่น้อง น้ำย้อยสะค่าเลย อันว่า ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆพี่น้องอากาศมันบ่แน่นอนเพียงนั้นแล้วมื้อแล้วก็ร้อนแล้วก็หนาวแล้วก็ร้อนพี่น้องเนาะบนอากาศ บอกบ่ถูกพี่น้อง อย่างไรไปก่อนเพียงเด้อขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนอนหลับถึงเงินหมื่นนอนถึงเงินแสนสวัสดีจ้า